สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะหรือลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้นะคะเดี๋ยวจะแยกดูให้ทั้งคนโสด คนมีแฟน แล้วก็มีคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ยังเบลอๆอยู่นะคะเรามาดูกันนะคะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดนะชาวมิถุนเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Ten of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Six of Pentacles นะคะแล้วก็ Page of Cups นะคะ เดือนก่อนหน้านี้เพิ่งไปอกหักเพิ่งไปแบบนักลักคุดโดนบอกเลิกโดนเทอะไรมาแมปเลยหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณยังแบบว่ายังอยากจะรอคอยคนเก่ากลับมานะคะยังเผลอๆบางคนเนี่ยมีลูกแบบออกลูกแบบไปตามตื้อไปตามหึงไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยถามว่าโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาบ้างไหมก็มีแบบโฉบไปโฉบมาแหละนะคะแต่ก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรสักเท่าไหร่นักนะคะมันเป็น Page of Cups แบบนี้แค่มีคนมาแบบอ่อนไหวกับคุณบ้างนะคะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แสดงตัวอะไรต่างๆชัดเจนอาจจะเพราะขี้อายด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจในเรื่องของ status คุณต่างๆอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะไพ่ใบสรุปเป็น6เหรียญนะคะมีโอกาสว่าใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปอะไรไปนะคะก็จะมีโอกาส return กลับมาคุยกันได้อีกนะคะนะใครเพิ่งห่างกับคนคุยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาทักทายกันกลับมาคุยกันอะไรแบบนี้ได้อีกด้วยเช่นกันแต่มองว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเขาจะกลับมาแล้วแบบเป็นตัวเป็นตนเป็นหลักเป็นปักหลักแบบเป็นหลักเป็นฐานอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับเรื่องของคำเตือนนะคะนะสิ่งที่ต้องระวังต่างๆนะคะ Four Pentacles นะคะเดือนนี้นะคะ ด้วยความที่อาจถ้าหากว่าคุณอาจจะเพิ่งเลิกใครมาหรือยังทำใจกับการเลิกลาอะไรอย่างนี้ไม่ได้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าคิดเองเออเองนะคะเพราะบางทีเกมที่คุณเล่นน่ะหรือคุณทำเป็นแบบว่าอุ้ยช่วงนี้ฉันสวยฉันมีแต่คนมาเจาะมาชอบมาจีบอะไรเงี้ยจะเป็นเกมที่คุณคิดไปเองอ่ะคือเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้หือไม่ได้อืออะไรกับคุณอ่ะสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ระวังอารมณ์ระวังเรื่องของแบบความหึงหวงอะไรต่างๆที่มันเกินเหตุด้วยนะคะบางทีเรา ก็ต้องรู้สถานะตัวเองอะเนอะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเขาอีกแล้วอะนะคะนะมัน toxic กับตัวเองซะเปล่าๆนะคะ มาดูเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีแฟนแล้วกันนะคะสำหรับคนมีแฟนเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Page of Cups นะคะ Ten of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Strength นะคะ The Emperor นะคะอ่ะดูเหมือนเดือนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าความสัมพันธ์คุณทั้งคู่มันสะเงาะสะแงะมันง่อนแง่นอะไรกันมานานเต็มที คุณคงอยากจะไปเต็มที่แล้วล่ะเดือนนี้นะคะ อยากไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอยากถอดใจฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แฟนคุณไม่ยอมให้ไป นะคะ แฟนคุณคนของคุณจะไม่ยอมให้ไปนะคะ เขาจะเหมือนกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง กลับมาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ปล่อยคุณแน่ๆนะดูสิ Strength มันล็อกคอคุณไว้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เขาให้ได้นะคะ ใครที่แบบรู้สึกความสัมพันธ์มันห่างเหินกันนะคะ หรือว่าเวลาคุณเดือดร้อน เวลาคุณป่วย เวลาคุณอะไรเงี้ยเขาไม่เคยมาดูแล เดือนนี้เขาจะกลับมาดูแลนะ เพราะว่าคล้ายๆกับว่าเขาจะเริ่มมองออกแล้วว่าคุณกำลังจะถอนใจออกจากเขาแล้วอะนะคะเขาจะกลับมาดูแลคุณจะกลับพยายามนะคะ ที่จะเข้าทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆอะดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณยังอยากให้โอกาสก็คุยกันดีๆนะคะ คือคนคนนี้นะคะ เวลาเขาพีคขึ้นสุดอะเขาก็ขึ้นสุดจริงๆ แต่เวลาเขาแบบเฉื่อยเหนื่อย ซึ่งมันเป็นตัวตนจริงๆของเขากับเราอะนะเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ The Emperor นะคะ ระวังสิ่งที่เรียกว่า self center ระวังการเอาความคิดความเห็นของตัวเองอะเป็นใหญ่อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวคุณก็ได้อาจจะหมายถึงเราต้องระวังสิ่งนี้กับฝั่งแฟนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ และบางคนระวังอาจจะมีคนไกลหรือต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยหรือว่าเบลอๆอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะ คุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The World นะคะ Tower นะ High Priestess นะคะ Hierophant ไพ่ใหญ่หมดเลยเดือนนี้นะคะ ถ้าคุยกันมานานหรือไม่นานหรืออะไรใดๆ หรือว่ามีอะไรที่มันคาราคาซังมันแบบเต็มทีแล้ว มองว่าเดือนนี้น่าจะเป็นจุดที่คุณจะ ตัดสินใจได้ จะอยู่จะไปหรือจะคุยกันหรือจะอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยืดเยื้อเฟือฟายมานานแล้วฉันเบื่อฉันขี้เกียจฉันไม่มีสถานะสักทีอะไรเงี้ย เรามองว่าเดือนนี้คุณอาจจะถามคำถามเขานะคะ ถามความชัดเจนนะคะถามชัดเจนขนาดที่เรียกว่า จะเอาหรือไม่เอา จะอยู่หรือจะไป ไม่งั้นไม่มีคำตอบหรือเบลอๆอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่เอาแล้วนะ คุณจะถึงจุดที่คุณจะตัดสินใจได้แล้วล่ะนะคะนะ แล้วมันจะนะ เรียกว่าพูดน้อยแต่ต่อยหนักเลย คุณคงไม่ยอมเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ถามว่าพอคุณถามเขาไปเงี้ย เขาจะตอบคุณยังไงเหรอ High Priestess มันไม่ตอบอยู่แล้วล่ะ มันทำเบลอ มันเบลอเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชุดคนคุยก็ตาม อาจจะเป็นอะไรที่แบบน้อยกว่านั้นนะคะ เช่นแบบที่ยังต๊อๆกันหรือยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดอย่างเงี้ย เดือนนี้นะคะ ต่อให้คุณพยายามแสดงท่าทีอะไรออกไปว่าเราแบบเฮ้ยเราก็มีใจกับเขาหรือว่าเราแบบก็ยังอยากเดินหน้าเหมือนกันอ่ะเขาก็จะยังไม่ชัดอยู่ดีนะ ความ High Priestess ก็คืออ่ะก็ยังไม่อยากตัดสินใจอ่ะก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะอยากจีบไหมหรือว่าอยากจะแบบลงแรงกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเขาก็จะยังคงทำตัวแบบ มืดๆเบลอๆ50-50 กับคุณแบบนี้ต่อไปนะคะไพ่จบมาเป็น Hierophant อาจารย์มองว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณจะคุยกับผู้ใหญ่หาคนแบบปรึกษาหาหมอดูต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะอารมณ์ก็ไม่ค่อยคงที่ด้วยนะคะเดือนนี้เนี่ยคุณจุกจิกจู้จี้หรือบางทีแบบเราตามสืบตามดูตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะรู้เรื่องของเขามากยิ่งรู้มากยิ่งประสาทเสีย พูดเลยนะคะคนกองนี้เนาะ จริงๆปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ให้เขาช่วยดึงสติคุณไว้บ้างก็ดีนะคะนี่ดูแบบแลดูแบบว่า ถลำมากอะนะคะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอะความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เริ่มไปไหนเลยแต่คุณโอ้โหคุณเอาเป็นจริงเป็นจังกับมันมากเหมือนเขาแต่งงานกับคุณมาสัก10 ปีแล้วอะไรอย่างนั้นอะนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนี่นะคะความรักของคุณนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ Channel ของอาจารย์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเน้นๆเลยคือการคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะเราอ่านอยู่นะคะดวงคุณเป็นยังไงความรักเป็นยังไงบ้างนะคะมาเมากันเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย